เมื่อสามแม่ลูกที่อยู่กันตามลำพังในบ้านหลังเล็กๆกลางทุ่งแห้งแล้งต้องเอาชีวิตรอดจากปีศาจฝุ่นในตำนานซึ่งมันได้ทำสิ่งประหลาดๆให้พวกเธอจิตวิตกแล้วต่อมาก็เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้น Hold Your Breath ปี สองพันยี่สิบสี่ หนังเริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ในรัฐโอคลาโฮมา เมื่อมาร์กาเร็ตกำลังเล่นซ่อนหาอยู่กับลูกสาวสามคนกลางทุ่งข้าวสาลีแต่แล้วเสียงหัวเราะคิกคักของเด็กๆค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงไอที่น่ากลัวและทันใดนั้นพายุฝุ่นก็พัดปกคลุมไปทั่วเธอได้ยินเสียงลูกๆที่น่าสงสารเรียกหาแม่แต่เมื่อพายุพัดเธอล้มลงมาร์กาเร็ตก็ตื่นจากฝันร้ายอันน่ากลัวเธอเห็นฝุ่นละอองที่ปลิวอยู่ในบ้านและรีบลุกไปดูลูกสาวที่ยังปลอดภัยดีของเธอต่อมาที่โต๊ะอาหารเช้าทั้งสามสวดภาวนาขอพรพระเจ้าขอให้ปกป้องครอบครัวจากพายุฝุ่นและขอให้ปกป้องเฮนรี่ผู้เป็นสามีและพ่อที่กำลังเดินทางไปทำงานมาร์กาเร็ตยังขอให้คุ้มครองลูกสาวของเธอโรสและออลลี่อ้อนวอนว่าอย่าให้พวกเธอป่วยเหมือนเด็กคนอื่นๆโดยหลังจากอาหารโรสช่วยแม่ดูแลวัวที่มีเพียงตัวเดียวซึ่งพวกเธอพยายามประหยัดฟางให้ได้มากที่สุดเพื่อเก็บไว้ให้มันกินนานๆและเมื่อมาร์กาเร็ตไปเยี่ยมหลุมศพที่อยู่โดดเดี่ยวข้างต้นไม้แห้งเราก็รู้ว่าลูกสาวคนที่สามไม่ได้อยู่แค่ในความฝันแต่เด็กคนนั้นชื่อเอดาลูกคนเล็กที่เสียไปเมื่อห้าปีก่อนอีกทั้งออลลี่ลูกคนรองเธอหูหนวกและต้องใช้ภาษามือในการคุย ต่อมาตอนกลางคืนมาร์กาเร็ตพยายามปิดช่องตามหน้าต่างในห้องของลูกสาวเพื่อไม่ให้ฝุ่นเข้ามาและโรสก็ถามถึงพ่อของพวกเธอพ่อคงจะได้พบเจอสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากแน่ๆในระหว่างเดินทางโดยเฉพาะฟิลาเดลเฟียโรสอยากจะไปที่นั่นมากครับผู้แม่จึงตอบลูกด้วยน้ำเสียงที่ไม่อยากให้ความหวังว่าบางทีพวกเราอาจจะไปในช่วงหน้าร้อนปีหน้าหากว่าพืชพันธุ์ในฟาร์มงอกงามครับโดยเมื่อเธอจะออกไปจากห้องนั้นเธอก็เตือนให้ลูกอย่าลืมล็อกประตูจากด้านในด้วยซึ่งเมื่อโรสได้อยู่ลำพังกับออลลี่เธอก็เริ่มอ่านเรื่องในตำนานเกี่ยวกับ The Grey Man หรือปีศาจฝุ่นพร้อมกับใช้ภาษามือบอกให้น้องรู้โดยตำนานกล่าวว่าเขาขังเมียกับลูกที่น่ารักห้าคนไว้ในห้องนอนจากนั้นก็จุดไฟเผาพวกเขาแต่ทว่าตัวเขาเองก็ถูกเปลวไฟเผาผลาญตามทุกคนไปด้วยและตอนนี้เมื่อเกิดพายุฝุ่นขี้เถ้าของเขาจะพัดมารวมกันซึ่งนั่นเป็นเวลาที่เขาสามารถร่อนเร่เป็นอิสระว่ากันว่าผู้ที่ไม่สวมหน้ากากพวกเขาจะสูดอากาศเอาเถ้าธุลีส่วนหนึ่งของเขาเข้าไปและเขาจะสามารถบังคับให้เหยื่อทำสิ่งที่เลวร้ายได้เมื่อถึงตรงนี้ออลลี่ตกใจกลัวมากและสงสัยว่าแม่ของเธอถูกมันครอบงำจนทำให้แม่นอนไม่หลับแต่โรสก็บอกว่าไม่ใช่แม่เศร้าเพราะการจากไปของเอดาต่างหากล่ะส่วนทางมาร์กาเร็ตก่อนนอนเธอคิดถึงวันที่สามีจะเดินทางไปทำงานซึ่งเขาชวนให้ทุกคนไปกับเขาด้วยแต่เธอไม่ยอมให้ลูกต้องนอนในเต็นท์คนงานและไม่ยอมทิ้งทุกอย่างที่นี่รวมถึงหลุมศพของเอดาไปแน่โดยจากนั้นเธอก็เลิกคิดและกินยานอนหลับเข้าไปครับวันรุ่งขึ้นสามแม่ลูกปิดจมูกปิดปากเอาไว้และเดินทางไปเยี่ยมน้องสาวเอสเธอร์และลูกของเธอเจคอบกับโทมัสซึ่งสถานการณ์บ้านของน้องดูท่าจะหนักกว่าของเธออีกครับเพราะเอสเธอร์บอกว่าโทมัสไอทั้งคืนและหมอได้บอกว่าเขาเป็นโรคปอดบวมเนื่องจากสูดฝุ่นละอองมากเกินไปซึ่งเมื่อมาร์กาเร็ตเห็นฝุ่นที่เกาะอยู่เต็มภายในบ้านของน้องเธอก็พอจะเข้าใจว่าทำไมโทมัสอาการหนักขนาดนั้น เมื่อกลับมาบ้านเธอจึงปัดกวาดเช็ดถูฝุ่นภายในบ้านทันทีรวมถึงซักปลอกหมอนผ้าห่มของลูกๆด้วยและในคืนนั้นเธอก็กินยาอีกครั้งเพื่อให้เธอหลับลงได้วันต่อมาสามแม่ลูกได้มาที่โบสถ์ท้องถิ่นเพื่อเจอกับกลุ่มแม่บ้านซึ่งที่นี่เป็นที่เดียวที่พอจะทำให้มาร์กาเร็ตผ่อนคลายได้บ้างแม้ว่ากลุ่มผู้หญิงเหล่านี้จะชอบซุบซิบนินทาและเล่าข่าวร้ายๆให้เธอหดหู่ใจก็ตามโดยวันนี้เองพวกเธอได้เล่าว่ามีโจรในคราบคนเร่ร่อนปล้นบ้านหลังหนึ่งมันจับคนพ่อมัดไว้และบังคับให้เขาดูมันฆ่าลูกกับเมียซึ่งตอนนี้ตำรวจยังจับคนเร่ร่อนไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครเห็นมันออกมาจากบ้านหลังก่อเหตุเลยราวกับว่ามันหายตัวไปเหมือนฝุ่นและทันใดนั้นทุกคนตกใจกับเสียงกระแทกของหน้าต่างจนมาร์กาเร็ตเผลอทำเข็มปักนิ้วตัวเอง หลายวันต่อมาพวกเธอฝ่าลมพายุมาที่บ้านของเอสเธอร์อีกครั้งเพราะวันนี้เอสเธอร์กับลูกๆตัดสินใจจะไปจากที่นี่และเจคอบก็เตรียมรถม้าไว้รอแล้วแถมเธอยังฝันร้ายว่าลูกหายใจไม่ออกจนเธอต้องเอาผ้ามาอุดปากเขาไว้แต่มาร์กาเร็ตเนี่ยคิดว่ามันบ้ามากที่จะออกเดินทางในช่วงพายุฝุ่นแบบนี้สิ่งที่น้องต้องทำก็แค่ให้ลูกอยู่แต่ในบ้านทำความสะอาดและปิดบ้านให้แน่นหนาพวกเขาก็จะปลอดภัยแล้วแต่น้องก็แย้งว่ามันไม่ช่วยอะไรยังไงฝุ่นมันก็เล็ดลอดเข้ามาได้อยู่ดีครับและจากนั้นขณะกลับบ้านสามแม่ลูกต้องรีบวิ่งก่อนที่คลื่นพายุฝุ่นขนาดมหึมาจะไล่ตามมาทันโดยเมื่อถึงบ้านโรสทำหน้าที่ปิดประตูหน้าต่างส่วนผู้แม่เป็นคนปิดประตูโรงนา ซึ่งทันใดนั้นออลลี่ที่พลัดหลงคนอื่นๆเธอได้เห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ในพายุและหายไปอย่างไร้ร่องรอยด้วยความหวาดกลัวเธอจึงเข้าไปหลบในตู้เสื้อผ้าโดยต่อมาว่าแม่ตามหาเธอเจอเด็กสาวก็งอแงอยากเจอพ่อแล้วผู้แม่เนี่ยจึงกล่อมให้เธอสงบลงและเสนอไอเดียว่าให้ลูกขีดเส้นบนประตูตู้เสื้อผ้าเพื่อนับวันรอคอยให้พ่อกลับมาจากนั้นเมื่อเธอถามว่าลูกกลัวอะไรเด็กสาวจึงบอกว่ามีผู้ชายข้างนอกนั้นด้วยความสงสัยมาร์กาเร็ตจึงออกไปดูทันทีแม้พายุจะยังรุนแรงซึ่งสุดท้ายเธอก็ไม่เห็นใครครับต่อมานั้นโรสนำหนังสือเกี่ยวกับตำนาน The Gray Man ให้แม่ดูนี่ทำให้แม่เชื่อว่าเพราะเรื่องนี้มันเลยทำให้น้องกลัวจนเห็นภาพหลอนดังนั้นเธอจึงยึดหนังสือนี้ไปแต่โรสก็พูดถึงชายเร่ร่อนคนนั้นขึ้นมาน้องอาจจะเห็นเขาก็ได้แต่ผู้แม่ก็รับรองว่าไม่มีใครอยู่ข้างนอกนั่นหรอกว่าแล้วเธอก็กล่อมลูกๆนอนด้วยเรื่องเล่าที่ลูกๆชอบที่สุดซึ่งก็คือตอนที่ไร่ของพวกเธออุดมสมบูรณ์ข้าวสาลีสูงมากจนสามารถเล่นซ่อนหากันได้เช้าวันรุ่งขึ้นโรสรีบมาปลุกแม่ด้วยความตื่นตระหนกบอกว่ามีคนอยู่ข้างนอกซึ่งหน้าต่างถูกปิดทับทำให้มาร์กาเร็ตแทบมองไม่เห็นแต่ทันใดนั้นเงาบางอย่างก็เคลื่อนผ่านช่องว่างที่มีแสงลอดไปด้วยความสงสัยเธอจึงดันประตูบ้านที่มีฝุ่นกองขวางอยู่ออกมาและก้าวออกไปสำรวจรอบๆพร้อมปืนลูกซองซึ่งนั่นทำให้เธอได้เห็นประตูโรงนาเปิดอยู่และมีคราบเลือดติดอยู่ด้วยแม้ว่าข้างในจะไม่มีใครแต่ช่องว่างระหว่างแผ่นไม้เธอเห็นเงาบางอย่างเคลื่อนไหวช้าๆอยู่ด้านนอกแต่เมื่อถีบประตูเปิดออกเธอก็เห็นว่านั่นเป็นม้าของเจคอบพายุเมื่อวันก่อนทำให้รถม้าของพวกเขาพลิกคว่ำและชายหนุ่มก็ไม่รอดเมื่อไปถึงมาร์กาเร็ตถามนายอำเภอด้วยความช็อกว่าเอสเธอร์อยู่ไหนแต่เขาก็พบเพียงโทมัสที่ซ่อนอยู่ใต้เกวียนด้วยอาการตกใจและเมื่อเขาทำการเคลื่อนย้ายเจคอบนั้นทุกคนก็ได้เห็นว่าก่อนตายเด็กหนุ่มจับมือใครบางคนไว้แน่นโดยขณะที่ทุกคนกลัวกับสิ่งที่กำลังจะเจอนั้นมาร์กาเร็ตตัดสินใจดึงผ้าคลุมออกและเธอก็โศกเศร้าเมื่อพบน้องสาวของเธอแต่ทันใดนั้นทุกคนก็ตกใจเมื่อเธอลุกขึ้นมาอย่างกระทันหันและสำลักฝุ่น ในเวลาต่อมาที่งานศพของเจคอบเหล่าผู้หญิงต่างปลอบใจเธอบอกว่าเราไม่รู้ประสงค์ของพระเจ้าไม่รู้ทำไมท่านถึงพลาดเจคอบไปเพราะบางอย่างเราก็ควบคุมไม่ได้แต่แล้วมาร์กาเร็ตที่หมดความอดทนเลยบอกว่าบางอย่างเราควบคุมได้อย่างเช่นการไม่เดินทางขณะมีพายุหรือการปัดกวาดบ้านให้สะอาดแต่แล้วเธอก็หยุดเมื่อรู้ตัวว่าพูดจากับน้องที่เพิ่งสูญเสียลูกแรงเกินไปครับจากนั้นในระหว่างฝังศพโทมัสไออย่างหนักพร้อมๆกับจมูกของโรสเริ่มมีเลือดไหลออกมาด้วยความกังวลว่าจะเป็นเหมือนโทมัสมาร์กาเร็ตจึงพาลูกมาตรวจกับหมอทันทีซึ่งเขาคาดว่าเป็นเพราะอากาศแห้งครับแต่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแต่ถึงอย่างนั้นมาร์กาเร็ตก็ยังกังวลอยู่เพราะเอดาก็เคยเป็นแบบนี้ก่อนที่จะป่วยหนักดังนั้นหมอเลยเสนอให้ซื้อหน้ากากของเขาไปใส่แต่เธอก็ไม่มีเงินจะซื้อครับซึ่งก่อนจากกันเขาก็ถามว่าเธอยังกินยานอนหลับอยู่หรือเปล่าเพราะเขาแนะนำให้กินต่อไปครับต่อมาที่บ้านเธอนำผ้ามาอุดรอยแตกต่างๆในห้องลูกสาวและตัดสินใจจะนอนห้องเดียวกับลูกๆด้วยโรสเนี่ยเลยเตือนแม่ว่าพวกเราไม่ควรนอนห้องเดียวกันเพราะประวัติการนอนละเมอของแม่ซึ่งแม่ก็เข้าใจแต่ว่าผ้าอุดรอยรั่วมีพอแค่ห้องเดียวครับเด็กสาวที่รู้สึกว่าการอยู่ที่นี่มันลำบากเหลือเกินเลยบอกว่าเธออยากจะไปหาพ่อแล้วดังนั้นมาร์กาเร็ตจึงสัญญาว่าพวกเราจะขึ้นรถไฟเที่ยวต่อไปทันทีที่เฮนรี่ส่งเงินมาเพิ่มวันต่อมาเธอถามกลุ่มแม่บ้านว่ามีจดหมายส่งมายังโบสถ์ไหมเพราะพวกเธอจะไปจากที่นี่เมื่อได้จดหมายจากเฮนรี่แต่แล้วกลุ่มผู้หญิงก็แจ้งข่าวร้ายว่าตอนนี้ไม่มีจดหมายเลยและรถไฟหยุดวิ่งโดยไม่มีกำหนดเนื่องจากพายุทำให้รถไฟพลิกคว่ำจนตกรางทั้งขบวนเมื่อทราบเรื่องแล้วมาร์กาเร็ตเลยถามเรื่องคดีชายเร่ร่อนและได้รู้ว่าตอนนี้ตำรวจสงสัยว่าผู้พ่อเป็นคนลงมือทั้งหมดเนื่องจากไม่มีหลักฐานการมีอยู่ของชายเร่ร่อนเลยเพราะงั้นเขาอาจกุเรื่องขึ้นมาเพื่อหาทางรอดและเมื่อกลับมาบ้านมาร์กาเร็ตเห็นแผ่นหน้าต่างด้านนอกแง้มออกเธอจึงปิดมันไว้เหมือนเดิมและต่อมาในคืนนั้นเธอก็ลองเปิดอ่านตำนานปีศาจฝุ่นดู เช้าวันรุ่งขึ้นมาร์กาเร็ตโกรธมากที่เห็นวัวหลุดออกมาเธอตำหนิโรสที่ผูกเชือกโรงนาไม่แน่นและทำให้ความเป็นอยู่เดียวของครอบครัวตกอยู่ในความเสี่ยงซึ่งเธอยิ่งโกรธมากขึ้นไปอีกเมื่อออลลี่บอกว่าเป็นฝีมือเดอะเกรย์แมนเธอจึงบอกให้หยุดพูดถึงมันได้แล้วโดยหลังจากนั้นไม่นานขณะพยายามรีดนมวัวที่ซึ่งไม่มีน้ำนมออกมาเธอได้ยินเสียงฝีเท้าตึงตังอยู่ชั้นบนเธอเลยขึ้นบันไดไปขอโทษโรสเรื่องที่ทะเลาะกันแต่ทว่าโรสไม่อยู่บนนั้นและเมื่อมองผ่านหน้าต่างเธอเห็นว่าลูกสาวของเธออยู่ไกลออกไปนี่ทำให้เธอตกใจมากเธอเริ่มพิจารณาคำพูดของออลลี่ใหม่และหยิบปืนลูกซองเพื่อไปตรวจสอบว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในห้องใต้หลังคาโรงนาหรือเปล่าซึ่งจู่ๆก็มีเสียงดังที่ด้านหลังแต่เธอกลับพบว่านั่นคือลูกสาวที่ตามมาเพราะพวกเธอกลัวที่จะอยู่กันตามลำพังและในขณะนั้นเองก็มีบางอย่างเคาะแผ่นไม้ใต้เท้าของออลลี่เด็กสาวทั้งสองจึงรีบวิ่งไปหลบหลังแม่ทันทีและจากนั้นชายคนหนึ่งก็นำแผ่นไม้ออกและค่อยๆออกมาจากรูเขาแนะนำตัวว่าเขาคือนักบวชวอลเลสเกรดี้เขาไม่ได้ประสงค์ร้ายแค่มาที่นี่เพื่อเยี่ยมเยียนทุกคนแทนเฮนรี่ซึ่งเขามีเสื้อโค้ทของเฮนรี่และรู้ชื่อของสามแม่ลูกเป็นสิ่งยืนยันแต่มาร์กาเร็ตเนี่ยก็ไม่เชื่อทำไมเฮนรี่ถึงไม่ส่งจดหมายมาเองแล้วทำไมวอลเลสถึงไม่มาเคาะประตูบ้านดีๆหลบซ่อนตัวทำไม ดังนั้นเขาจึงอธิบายว่าจดหมายมาไม่ได้เพราะรถไฟตกรางและเขาเนื้อตัวมอมแมมได้รับบาดเจ็บจากพายุเขาเลยแอบพักฟื้นซะก่อนเดี๋ยวทุกคนจะคิดว่าเขาน่ากลัวแต่มาร์กาเร็ตก็ไม่เชื่ออยู่ดีเธอไล่ให้เขาไปให้พ้นซะแต่ระหว่างนี้จมูกของโรสก็ดันมีเลือดไหลออกมาอีกครั้งดังนั้นชายคนนี้จึงเสนอที่จะช่วยเขาอ้างว่ามือของเขามีพลังในการรักษาเขาเพียงแค่สัมผัสหน้าของโรสก็พอซึ่งถ้าหากนั่นไม่จริงก็ไม่เห็นมีอะไรเสียหายเลยดังนั้นโรสจึงเปิดทางให้เขาเข้ามาแต่เธอก็ยังไม่ยอมลดปืนลงโดยเมื่อเขาปิดหน้าของโรสด้วยมือสกปรกนั้นการรักษาก็ดูจะไม่ราบรื่นเธอหายใจไม่ออกและตะโกนขอให้แม่ช่วยซึ่งสุดท้ายโรสก็เป็นคนผลักเขาออกเองครับแต่ทว่าทั้งสามก็ต้องประหลาดใจเมื่อเลือดได้หยุดไหลจริงๆดังนั้นมาร์กาเร็ตจึงตัดสินใจให้ผู้มาเยือนพักอาศัยอยู่ที่นี่ชั่วคราวโดยเพื่อแสดงการขอบคุณนั้นวอลเลซแสดงวิธีที่จะทำให้วัวกินอิ่มและมีน้ำนมโดยใช้ฟางเพียงเล็กน้อยครับจากนั้นทั้งสองตกลงกันว่าวอลเลซจะต้องซ่อนตัวอยู่ในโรงนาเพื่อไม่ให้เพื่อนบ้านเริ่มซุบซิบนินทาเช้าวันรุ่งขึ้นมาร์กาเร็ตสะดุ้งตื่นและตกใจมากที่ไม่เห็นลูกสาวอยู่ในอ้อมกอดแต่เมื่อวิ่งออกไปตามหานั้นเธอก็ทึ่งไปเลยเมื่อเห็นสายฝนตกลงมาและเห็นว่าลูกๆกำลังเล่นน้ำฝนอยู่ปรากฏการณ์ที่น่าเหลือเชื่อนี้ช่างไม่คาดฝันและน่ายินดีมากโดยเธอได้เห็นว่าผู้ที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้ก็คือวอลเลซและพลังอันน่าทึ่งของเขานั่นเองหลายวันต่อมาการพูดคุยของกลุ่มแม่บ้านถูกขัดจังหวะเมื่อโรสมาเรียกแม่ให้ออกไปดูโทมัสที่มาตักน้ำที่โบสถ์คนเดียวรูปลักษณ์ของเขาน่าตกใจและทุกคนต่างตั้งคำถามว่าทำไมเอสเธอร์ไม่ดูแลลูกในเวลาต่อมานายอำเภอจึงขอความช่วยเหลือจากมาร์กาเร็ตให้เข้าไปพูดคุยสอบถามน้องสาวซึ่งเธอก็พบว่าบ้านของน้องและตัวน้องเองอยู่ในสภาพน่าเวทนาเอสเธอร์ไม่ยอมทำอะไรเลยและบอกว่ามีชายคนหนึ่งคอยดูแลโทมัสให้อยู่แต่เธอนั้นก็สงสัยว่าตัวเองฝันหรือมันเป็นความจริงซึ่งจากสภาพหลังของเธอมาร์กาเร็ตเลยสรุปได้ว่าเธอไม่ได้ลุกจากเตียงมานานแล้วด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้งเธอจึงบอกนายอำเภอว่าเอสเธอร์ไม่ปกตินี่เลยทำให้นายอำเภอจำเป็นต้องพาโทมัสไปให้คนอื่นเลี้ยงแทนเพราะเอสเธอร์ขาดความสามารถซึ่งทันทีที่เด็กชายขึ้นรถเอสเธอร์ก็วิ่งมากอดพี่สาวและขอบคุณสำหรับการมาเยี่ยมแต่เมื่อรู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรเธอก็หัวเสียมากเธอร้องไห้วิ่งตามรถพร้อมตะโกนว่าในไม่ช้าพี่จะเป็นเหมือนเธอและพี่จะเสียใจที่ทำแบบนี้หลังจากนั้นในเวลาต่อมาขณะที่พูดถึงความเป็นมาของวอลเลซเขาได้เล่าถึงพี่สาวที่ตายด้วยไข้อีดำอีแดงซึ่งปรากฏว่าเอดาและออลลีเคยป่วยเป็นโรคเดียวกันและช่วงกักตัวนั้นยากลำบากมากเอดาเอาแต่เรียกหาเธอจนเธอขีดข่วนประตูที่กั้นแยกเธอกับลูกไว้จนเล็บฉีกออกมาเลยและเธอก็เริ่มร้องไห้เมื่อวอลเลซบอกว่าลูกๆโชคดีที่มีแม่อย่างเธอครับต่อมาเธอเปิดเผยถึงอาการนอนไม่หลับอย่างรุนแรงของเธอซึ่งการอดนอนทำให้เธอทำสิ่งนู้นสิ่งนี้โดยไม่คาดคิดแต่เธอเนี่ยก็รีบเปลี่ยนเรื่องเมื่อลูกๆเข้ามาซึ่งโรสได้บอกว่าวันนี้ไม่มีจดหมายและมีข่าวว่าพายุฝุ่นกำลังมาอีกครั้งต่อมาในคืนหนึ่งขณะพายุเริ่มโหมกระหน่ำทางครอบครัวเปิดใจให้วอลเลซเข้ามากินข้าวด้วยกันในบ้านซึ่งหลังจากสวดภาวนาแล้วโรสก็บอกข่าวดีทุกคนนั่นคือจดหมายจากเฮนรี่มาถึงแล้วและเมื่อทุกคนเฝ้ารอฟังอย่างใจจดใจจ่อ ออลลี่ได้นั่งตักของวอลเลซซึ่งเขาดูเหมือนกำลังสานกำไลฟางให้เธอและเมื่อโรสอ่านให้ทุกคนฟังส่วนแรกก็เป็นส่วนที่พ่อฝากความรักมาถึงทุกคนและเธอก็ต้องหยุดเพราะส่วนที่สองพ่อขอให้แม่เป็นคนอ่านเท่านั้นครับโดยเมื่อมาร์กาเร็ตเริ่มอ่านสีหน้าของเธอกลับค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆซึ่งในขณะที่วอลเลซจ้องมองเธอเธอยืนขึ้นและใช้ภาษามือบอกลูกสาวไปหยิบปืนลูกซองมาโดยเมื่อคิดว่าความลับแตกแล้ววอลเลซกอดออลลี่แน่นโดยใช้เธอเป็นโล่และในขณะที่โรสอ่านส่วนที่เหลือของจดหมายเสียงดังเฮนรี่เขียนว่าเสื้อโค้ทของเขาถูกขโมยซึ่งในนั้นมีจดหมายและเงินทั้งหมดที่จะส่งมาให้ครอบครัวโดยนั้นเป็นฝีมือคนเร่ร่อนที่ปลอมเป็นนักบวชหมอนั่นยังฆ่าเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งของเฮนรี่ด้วยซึ่งพวกเขาไม่สามารถจับหมอนั่นได้เหมือนกับว่าเขาหายตัวไปเฉยๆเมื่อได้ฟังมาร์กาเร็ตจึงสั่งให้คืนเงินมาและปล่อยลูกสาวของเธอซะแต่วอลเลซบอกว่าใช้ไปหมดแล้วและเขาต้องการจดหมายนั่นเป็นการแลกเปลี่ยนเพราะกลัวว่าเธอจะนำไปเป็นหลักฐานกับนายอำเภอแต่มาร์กาเร็ตก็ไม่เจรจาด้วยเธอใช้ภาษามือนับสามให้ออลลี่ก้มตัวลงว่าแล้วเธอก็ยิงขู่ช่วยให้ลูกหลุดออกมาได้แต่ทว่าวอลเลซเองก็สามารถแย่งจดหมายไปจากมือของโรสเขานั่งลงอย่างสงบและเผาหลักฐานทิ้งจากนั้นก็กล่าวว่ากลอนประตูบ้านแค่นี้มันไม่พอที่จะหยุดปีศาจฝุ่นอย่างเขาได้หรอกซึ่งจากคำพูดที่น่ากลัวเหล่านั้นเขาก็บอกว่าไว้เจอกันใหม่และหายไปในลมฝุ่นด้านนอก ด้วยความหวาดระแวงคืนนั้นมาร์กาเร็ตตัดสินใจไม่กินยานอนหลับและใช้เวลาทั้งคืนอยู่ข้างนอกพร้อมปืนลูกซองซึ่งในไม่ช้าจิตใจของเธอก็เหม่อลอยฟุ้งซ่านและจู่ๆเธอเห็นออนลีมาหาเธอที่โรงนาพร้อมกับเอสเธอร์ที่เดินตามมาจากด้านหลังเอสเธอร์พูดว่าเดี๋ยวพี่ก็จะเป็นเหมือนเธอพี่หายใจสูดปีศาจฝุ่นเข้าไปเขาจะบังคับให้พี่ทำเรื่องเลวร้ายเมื่อพูดจบเอสเธอร์ก็หยิบขวานขึ้นมาและนั่นทำให้มาร์กาเร็ตกรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียงแต่แล้วเธอก็ตื่นจากการละเมอเมื่อโรสเข้ามาปลุกซึ่งเธอเองก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเธออยู่ข้างนอกมาตลอดทั้งคืน ในเวลาต่อมาตำนานของ The Gray Man ทำให้มาร์กาเร็ตอยู่ไม่สุขระหว่างที่อ่านเธอได้เห็นฝุ่นกองอยู่เต็มพื้นเธอจึงเข้าไปในห้องนอนลูกเพื่อตรวจสอบว่าเธอซีลป้องกันฝุ่นไว้ดีหรือยังและกลัวว่ามันอาจจะเป็นละอองเถ้าของปีศาจแต่แล้วต่อมานั้นเสียงเด็กสาวเริ่มกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งเธอจึงรีบไปที่หน้าห้องไขกุญแจเข้าไปข้างในซึ่งเธอได้พบว่าเตียงในนั้นลุกเป็นไฟอย่างลึกลับเธอจึงช่วยลูกออกไปและดับไฟด้วยถังน้ำเมื่อผ่านเหตุการณ์นี้มาได้โรสถามแม่ว่าเธอเผลอชนตะเกียงล้มหรือเปล่าแต่มาร์กาเร็ตคิดว่าเป็นฝีมือของวอลเลซเธอไม่เข้าใจว่าเขาเข้ามาได้ยังไงในเมื่อเธอตื่นอยู่ทั้งคืนและประตูก็ล็อกอยู่จากนั้นเธอก็เริ่มโทษตัวเองที่อุดรอยรั่วไม่หมดซึ่งโรสก็ประหลาดใจที่ได้ยินแม่พูดแบบนี้และพยายามเตือนเธอว่า The Gray Man ไม่มีอยู่จริงโรสเคยให้วอลเลซยืมหนังสือเล่มนั้นไปเพราะงั้นเขาเลยพูดชื่อปีศาจฝุ่นขึ้นมาเพื่อทำให้พวกเรากลัวแต่มาร์กาเร็ตเนี่ยวิตกจริตเกินกว่าที่จะฟังข้อโต้แย้งของลูกแถมหมอนั้นยังทำให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถรักษาโรสได้แต่ทว่าระหว่างคุยกันนั้นเอสเธอร์ก็มาเคาะประตูบ้านตอนนี้เธอดูผ่องใสขึ้นมากและเธอขอโทษสำหรับพฤติกรรมแย่ๆของเธอในวันนั้นและตอนนี้เธอมาเพื่อปรับความเข้าใจกับพี่ใหม่ ซึ่งแม้จะลังเลแต่สุดท้ายมาร์กาเร็ตก็ให้น้องสาวของเธอเข้าไปในบ้านหลังจากนั้นเอสเธอร์บอกว่าเธอรู้สึกดีขึ้นมากเธอไปหานักเทศน์เพื่อสวดภาวนาและยังได้ไปเยี่ยมโทมัสเป็นประจำต่อมาเอสเธอร์ได้พูดอย่างระมัดระวังโดยเธอได้ชวนพี่สาวให้ออกไปข้างนอกบ้างเพราะว่าผู้คนที่โบสถ์ไม่ได้เห็นพี่กับเด็กๆมานานแล้วตอนนี้พวกเขากังวลและคิดไปต่างๆนานากลัวว่าพี่จะไม่ปกติครับซึ่งเมื่อรู้ดังนั้นเนี่ยมาร์กาเร็ตตกลงที่จะออกไปงานเต้นรำในคืนนี้เพื่อจะได้โชว์ว่าพวกเธอปกติสบายดีแม้ว่าตอนนี้นั้นเธอจะหวาดระแวงฝุ่นที่ฟุ้งไปมามากก็ตามต่อมาในขณะที่เตรียมตัวไปงานปาร์ตี้โรสบอกว่านายอำเภออาจจะอยู่ที่นั่นด้วยซึ่งนี่อาจเป็นโอกาสที่จะให้เขาช่วยปกป้องเราจากวอลเลสแต่ทว่าเธอกลับได้คำตอบว่าจดหมายถูกเผาไปแล้วทำให้เราไม่มีหลักฐานและหากนายอำเภอคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติเขาอาจจะพาพวกลูกไปเหมือนที่เขาทำกับโทมัสดังนั้นเธอจึงขอให้โรสสัญญาว่าจะไม่พูดเรื่องวอลเลสโดยต่อมาเมื่อแต่งตัวเสร็จแล้วเนี่ยโรสกับออลลี่ก็ไปเล่นกับแมวตัวหนึ่งนะส่วนมาร์กาเร็ตเธอซ้อมบทพูดเพื่อให้ดูเป็นคนปกติในงานปาร์ตี้แต่แล้วเธอก็ได้ยินเสียงสำลักและเสียงของโรสเรียกขอความช่วยเหลือบอกว่าหายใจไม่ออกเธอคิดว่าชุดแน่นเกินไปจึงรีบฉีกมันออกด้วยเล็บแต่แล้วโรสก็บอกให้เธอหยุดและถามว่าแม่เป็นอะไรไปคุณแม่เลยบอกว่าก็ไหนลูกตะโกนขอให้แม่ช่วยไม่ใช่หรือยังไงแต่โรสกลับบอกว่าเธอปกติดีเธอกำลังหัวเราะอยู่ต่างหากครับซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เด็กหญิงหวาดกลัวมากและเธอบอกว่าบางทีอาจจะดีกว่าถ้าไม่ไปงานเต้นรำแต่มาร์กาเร็ตคิดว่ายังไงเราก็ต้องไปเธอจ้องหน้าตัวเองในกระจกจากนั้นเธอก็ใช้มีดพับกรีดที่ขาของเธอเพื่อใช้สีแดงของเลือดมาแต่งหน้าครับลูกที่มองอยู่ก็ช็อกและบอกให้เธอหยุดแต่เธอกลับบอกว่าแม่โอเคดีจากนั้นเมื่อไปถึงงานปาร์ตี้มาร์กาเร็ตเกิดอาการหวาดระแวงหนักขึ้นกว่าเดิมเธอคิดว่าเสียงกระซิบของทุกคนคือการซุบซิบนินทาเธอและเมื่อเธอเห็นโรสเข้าไปคุยกับนายอำเภอเธอเกรงว่าเด็กหญิงจะพูดมากเกินไปจึงได้ตัดสินใจเข้าไปแทรกแซงซึ่งนายอำเภอเนี่ยก็เอ่ยชวนเธอไปเป็นคู่เต้นรำด้วยทันทีครับเขาเอ่ยถามชีวิตพักนี้ของเธอโดยถามไถ่ตามปกติของคนที่ไม่ได้เจอกันมาพักหนึ่งแต่มาร์กาเร็ตเนี่ยกลับตอบคำถามราวกับว่ากำลังถูกสอบสวนและมีพิรุธอย่างเห็นได้ชัดซึ่งทันใดนั้นการเต้นรำและเสียงเพลงทั้งหมดก็หยุดลงเมื่อนายอำเภอชี้ให้เธอเห็นเลือดที่ซึมออกมาจากขาและทุกคนในงานต่างมองมาที่เธอด้วยสายตาสงสัยทันทีมาร์กาเร็ตที่กะจะมาแสร้งทำตัวปกติแต่กลับกลายเป็นการมาโชว์ความผิดปกติเนี่ยมันจึงทำให้เธออับอายและน้ำตาซึมออกมาดังนั้นเธอกับลูกจึงจะพากันกลับบ้านในทันทีแต่แล้วเธอก็ตกใจมากเมื่อพบกับเอสเตอร์ที่เดินคล้องแขนเข้ามากับศัตรูตัวร้ายที่สุดของเธอซึ่งคนอื่นๆเนี่ยไม่เข้าใจว่าเธอโกรธแค้นอะไรนะเพราะทุกคนเห็นว่านั่นคือบาทหลวงชอไม่ใช่ภาพหลอนของวอลเลสแบบที่เธอเห็นอยู่คนเดียวครับด้วยความเป็นห่วงพี่สาวเนี่ยเอสเธอร์เสนอที่จะไปเยี่ยมเธอในภายหลังและบอกว่าจะพาเพื่อนชื่อเอเวอเรตต์ไปด้วยเขาคนนั้นช่วยเธอไว้มากในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดว่าแล้วเธอก็ชูไม้กางเขนที่เขาให้เป็นของขวัญขึ้นมาซึ่งไม้กางเขนนี้ดันละม้ายคล้ายกับของที่วอลเลสเคยให้มาร์กาเร็ตดูครับดังนั้นเธอจึงเชื่อว่าหมอนั่นคือวอลเลสแน่ๆเธอเลยเล่าเหตุการณ์เกี่ยวกับวอลเลสให้นายอำเภอและทุกคนฟังแต่เมื่อโรสเห็นว่าทุกคนไม่เชื่อแม่โรสจึงยืนยันว่าสิ่งที่แม่พูดเป็นความจริงตอนนี้ทุกคนจึงเริ่มคิดว่าเรื่องของวอลเลสมันพอจะมีน้ำหนักแต่แล้วมันก็พังทลายลงอย่างรวดเร็วเมื่อมาร์กาเร็ตบอกว่าหมอนั่นเป็นปีศาจฝุ่นที่สามารถควบคุมคนที่สูดละอองของมันเข้าไปได้ดังนั้นเพื่อให้แม่ไม่ถูกมองในแง่ลบไปมากกว่านี้โรสจึงพาแม่กลับบ้านทันทีแต่นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ทุกคนคิดว่ามาร์กาเร็ตไม่ปกติครับ และขณะอยู่ที่บ้านพลางคร่ำครวญในความอับอายครั้งใหญ่แต่แล้วโรสก็ตกใจเมื่อเห็นแม่กำลังเย็บฝ่ามือเข้ากับผ้าแม่ที่เพิ่งได้สติก็ถามว่าใครเป็นคนทำแต่โรสก็ไม่ตอบเธอหยิบกรรไกรมาตัดด้ายเหล่านั้นออกแทนด้วยความสิ้นหวังมาร์กาเร็ตถามลูกว่าวอลเลซเข้าสิงร่างเธอแล้วหรือยังแต่ก็เป็นอีกครั้งที่โรสไม่ตอบซึ่งทันใดนั้นทั้งสองตกใจเสียงเคาะประตูผู้แม่ลุกขึ้นถือปืนลูกซองทันทีแต่โรสก็ขอให้เธอใจเย็นๆอาจจะเป็นใครสักคนที่มาเยี่ยมเราแต่แม่ก็บอกให้เธอเข้าไปอยู่ในห้องกับน้องสาวและเอาผ้าอุดช่องใต้ประตูให้สนิทจากนั้นเมื่อออกไปดูข้างนอกมาร์กาเร็ตไม่เห็นใครเพราะหมอกบังสายตาแต่เธอได้ยินเสียงขู่ของวอลเลซทับซ้อนกับเสียงของเอสเตอร์ซึ่งทันใดนั้นเงาก็โผล่มาจากด้านหลังเธอจึงหันไปเหนี่ยวไกทันทีแต่แล้วเงานั้นก็หายวับไปในอากาศต่อมาโรสมาที่ประตูและถามว่าเกิดอะไรขึ้นผู้แม่จึงบอกว่าวอลเลซล่องลอยอยู่ในอากาศเขาสามารถโผล่มาได้ทุกเมื่อดังนั้นเธอจึงสั่งให้ลูกกลับเข้าไปซะด้วยความหวาดกลัวเด็กสาวจึงเชื่อฟังและล็อกตัวเองอยู่ในห้องโดยหลายชั่วโมงต่อมาโรสเห็นว่าเศษผ้าและประตูถูกเปิดออกเธอจึงเดินสำรวจไปทั่วบ้านพร้อมตะเกียงแต่แล้วใครบางคนก็วิ่งผ่านหลังเธอไปซึ่งแม้จะกลัวเธอก็ยังตรวจสอบต่อไปจนกระทั่งเมื่อเข้าไปในห้องของแม่เธอได้เห็นภาพที่น่าสยดสยองมาร์กาเร็ตข่วนกำแพงจนเลือดไหลพลางโอดครวญถึงเอดาขอให้เธอเข้าไปหาซึ่งนี่เหมือนกับตอนที่ลูกถูกกักตัวเมื่อโรสเรียกเธอนั้นเธอก็หันมาอย่างเร็วและรีบออกจากห้องไปจากนั้นโรสได้ยินเสียงหมุนไขกุญแจเมื่อตามออกไปดูเธอได้เห็นว่าแม่ออกไปข้างนอกและกำลังเผชิญอาการนอนไม่หลับขั้นวิกฤตตอนนี้มันเลยทำให้เธอเข้าใจว่าสิ่งที่แปลกประหลาดและหลอกหลอนเธอมาตลอดนั้นไม่ใช่ปีศาจฝุ่นแต่เป็นฝีมือแม่ของเธอเองโรสตัดสินใจเดินเข้าไปหาแม่ที่ข้างนอกขอให้เธอวางปืนลงแต่เมื่อมาร์กาเร็ตหันกลับมาเธอดันหลอนเห็นลูกเป็นวอลเลสลูกพยายามอ้อนวอนว่าอย่ายิงครั้งแล้วครั้งเล่าแต่สิ่งที่เธอได้ยินกลับเป็นเสียงพูดของวอลเลสแทนด้วยความหวาดกลัวสุดชีวิตโรสจึงอ้อนวอนต่อไปบอกว่าอย่ายิงนะนี่คือโรสเองลูกสาวของแม่ไงซึ่งตอนนี้มาร์กาเร็ตเริ่มได้ยินเสียงทับซ้อนระหว่างเสียงลูกและเสียงวอลเลสคล้ายกับตอนที่เธอได้ยินเสียงของเอสเธอร์แต่เธอนั้นก็ยังไม่เชื่อบอกว่าแกไม่ใช่โรสแต่แล้วโรสเนี่ยก็ร้องไห้สะอื้นเรียกแม่ซ้ำๆจนทำให้เธอตื่นจากภวังค์จนได้แต่ถึงยังไงเธอก็ยังไม่ยอมรับสิ่งที่โรสอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับการละเมอนอนไม่หลับของเธอและเธอก็ห้ามลูกว่าอย่าพูดเรื่องนี้กับใครโรสที่กลัวแม่ของเธอจึงถามว่าทำไมพวกเราไม่ไปจากที่นี่ไปหาพ่อแต่เธอก็ตอบว่าเธอต้องการให้ลูกๆทั้งสามอยู่ที่นี่ด้วยกันอย่างปลอดภัยโรสจึงตะโกนเตือนสติเธอว่าเอดาตายไปแล้วแต่มาร์กาเร็ตก็ไม่ฟังบอกว่าลูกๆคือชีวิตและเป็นส่วนหนึ่งของแม่คำพูดที่แสนแปลกประหลาดนี้ทำให้โรสหวาดกลัวและวิ่งเข้าไปในบ้านแต่มาร์กาเร็ตก็ตามเข้าไปทางด้านหลังและเริ่มค้นหาเธอในบ้านโรสจึงใช้จังหวะนี้พาน้องหนีออกไปด้านหน้าและพยายามโน้มน้าวออลลี่ว่าแม่ไม่ใช่แม่คนเดิมอีกแล้วซึ่งเพื่อให้น้องยอมฟังง่ายๆเธอเลยบอกว่าแม่หายใจเอาละอองของปีศาจเข้าไปและเธอกำลังถูกมันควบคุมแต่น้องก็ไม่เชื่อและผลักเธอบอกว่าเธอโกหกซึ่งในตอนที่เธอล้มลงนั้นเธอก็ช็อกสุดชีวิตเมื่อเห็นว่าสิ่งที่เธอมองอยู่คือร่างของเอสเธอร์นี่จึงได้ยืนยันว่าเธอมาเยี่ยมพี่ที่บ้านแต่พี่ดันยิงเธอเพราะหล่อนเห็นเป็นวอลเลสครับแต่แล้วเรื่องก็ยิ่งแย่ลงไปอีกเมื่อพายุมหึมาพัดมาถึงและมาร์กาเร็ตบอกว่าสายไปแล้วลูกหนีไปไหนไม่ได้แล้วว่าแล้วเธอก็อุ้มออลลี่เข้าไปในบ้านโรสเนี่ยจึงวิ่งตามเข้าไปเพื่อแย่งน้องกลับมา ซึ่งทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูโรสที่พยายามจะตะโกนขอความช่วยเหลือจึงถูกแม่ปิดปากเอาไว้ดังนั้นเธอจึงใช้ภาษามือบอกให้ออลลี่ออกไปเปิดประตูซึ่งน้องก็ทำตามเพราะเธอตกใจที่เห็นแม่ทำกับพี่แบบนั้นโดยเมื่อออลลี่เปิดประตูก็เป็นนายอำเภอที่มาตรวจสอบดูและทันทีที่เขาเข้ามาในห้องโรสบอกว่าแม่ของเธอไม่ปกติดังนั้นเขาจึงขอให้เด็กๆรออยู่ในห้องนั่งเล่นในขณะที่ผู้ใหญ่จะคุยกันมาร์กาเร็ตเนี่ยรีบโต้แย้งว่าลูกๆของเธอต่างหากที่ทำตัวแปลกไปและเมื่อเห็นนายอำเภอเช็คปืนลูกซองเธอจึงโกหกว่าเธอเพิ่งยิงหมาโคโยตี้ไปเพราะมันมาป้วนเปี้ยนอยู่ตลอดแต่นายอำเภอก็ไม่ค่อยเชื่อและได้ถอดลูกกระสุนออกจากนั้นถามว่าเมื่อก่อนหน้านี้เอสเธอร์ได้มาเยี่ยมหรือเปล่าแต่เธอก็อ้างอีกว่าเธอไม่เห็นเลยน้องอาจจะหลงในพายุครับด้วยความไม่ชอบมาพากลหลายอย่างเขาจึงบอกว่าคงจะดีกว่าถ้าหากเขาพาตัวเด็กๆไปโดยอย่างน้อยๆก็จนกว่าเฮนรี่จะกลับมาในอีกไม่กี่วันแต่แล้วมาการ์เร็ตก็ร้องไห้ออกมานี่ทำให้นายอำเภอต้องเข้าไปปลอบใจแต่นั่นก็เป็นกลอุบายของเธอเพราะทันใดนั้นเธอแทงเขาด้วยมีดพับเขาตะเกียกตะกายด้วยความเจ็บปวดและไม่นานก็สิ้นใจเด็กๆที่เห็นเขาจึงจะหนีออกไปจากบ้านอีกครั้งแต่ลมพายุก็รุนแรงมากจนฝ่าออกไปไม่ไหวเมื่อไม่มีทางเลือกอื่นโรสเก็บมีดพับขึ้นมาซ่อนไว้ด้านหลังและเข้าไปหาแม่ของเธอแต่เธอก็ไม่มีความกล้าพอที่จะใช้มันประกอบกับน้องแอบมองอยู่ดังนั้นเธอจึงทิ้งมีดไปและระหว่างนี้มาร์กาเร็ตที่รู้ตัวว่ากำลังจะโดนประหารเพราะฆ่าคนและเธอก็หนีไปไหนไม่ได้เธอจึงเอ่ยชวนลูกๆว่าไปอยู่กับเอดาด้วยกันไหมซึ่งโรสก็ไม่ตอบแต่ได้ขอให้แม่เล่าเรื่องโปรดให้ฟังแทนซึ่งขณะที่เธอเล่าเธอบดยานอนหลับที่มีอยู่ทั้งหมดไปด้วยและจากนั้นโรสแสร้งทำเป็นว่าเห็นด้วยกับการตัดสินใจของแม่แต่เธอก็ขอให้แม่ผสมยาเข้ากับลูกพีชได้ไหมซึ่งผู้แม่ก็คิดว่าเป็นไอเดียที่ดีดังนั้นต่อมาขณะที่เธอกำลังเตรียมอาหารจานมรณะจู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงเปิดประตูออกไปและโรสได้วิ่งเข้ามาบอกว่าออลลี่หนีไปแล้วมาร์กาเร็ตที่อยากจะให้ทุกคนไปอยู่ด้วยกันเธอจึงผูกเชือกไว้ที่ลูกบิดประตูเพื่อไม่ให้พลัดหลงจากนั้นก็ออกไปตามหาออลลี่ในพายุซึ่งเราก็ได้รู้ว่านี่เป็นอุบายของโรสเธอตัดเชือกทิ้งและใจสลายกับสิ่งที่ทำโดยนั่นคือการทิ้งให้แม่หลงอยู่กลางพายุใหญ่หลงอยู่ในความบ้าของตัวเองและนี่ก็เป็นฉากฝันร้ายที่มาร์กาเร็ตเห็นเมื่อตอนต้นเรื่องครับและเมื่อเธอล้มลงสิ้นใจแล้วเธอก็ได้อยู่กับลูกทั้งสามและมันก็กลายเป็นฝันชั่วนิรันดร์ของเธอ ส่วนทางด้านโรสเธอกลับเข้ามาหาออลลี่ที่ปลอดภัยดีจากนั้นวันรุ่งขึ้นสองพี่น้องก็อยู่บนรถไฟที่แล่นผ่านหญ้าเขียวขจีและมุ่งหน้าไปสู่ชีวิตใหม่ซึ่งโรสก็ได้มองเห็นฝุ่นที่ล่องลอยอยู่ในโบกี้รถไฟโดยมันจะเป็นสิ่งย้ำเตือนถึงความเจ็บปวดที่เคยเผชิญของโรสตลอดไปและจากนั้นหนังก็จบลง